หนุ่มมาธนาคารแบกเงินมาฝากเป็นกระสอบพนักงานเห็นแล้วต้องรีบเปิดห้อง VIP ช่วยกันนับเงินเจ้าตัวสุดภูมิใจข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูภาพของชายคนหนึ่งที่ถูกโพสต์ลงบน TikTok จนกลายเป็นไวรัลมียอดวิว 4.4 ล้านวิวจากภาพเผยให้เห็นชายหนุ่มที่กำลังแบกกระสอบสีเขียวใบใหญ่อยู่บนหลังเพื่อนำเงินสดที่เก็บสะสมตลอด 3 ปีมาฝากธนาคารซึ่งด้วยจำนวนเงินขนาดนี้พนักงานจึงต้องเปิดห้อง VIP และใช้เวลาตลอดทั้งบ่ายเพื่อนับเงินทั้งหมดในกระสอบไม่ว่าจะเป็นธนบัตรเล็กๆมูลค่า 1,000 ดองไปจนถึงธนบัตรมูลค่า 500,000 ดองล้วนเป็นเงินที่ชายหนุ่มเก็บเล็กผสมน้อยไว้จากการเลี้ยงหมูตลอด 3 ปีโดยหลังจากนับเงินเสร็จสิ้นพบว่าเงินที่เขาสะสมไว้นั้นมีจำนวนรวมถึง 109,270,000 ดองหรือราว 158,000 บาทชายหนุ่มยังเปิดใจว่าจากประสบการณ์เลี้ยงหมูมา 3 ปีเขาก็อยากจะมีเงินเก็บเยอะๆเลยตัดสินใจหยอดกระปุกหมูไว้และเมื่อทุบรวมกันก็มีเงินเป็นกระสอบเช่นนี้มันอาจจะลำบากเล็กน้อยสำหรับพนักงานธนาคารแต่ขอให้จำว่าถ้ามีเงินไม่ว่าจะมากหรือน้อยให้เก็บมันหยอดใส่กระปุกไว้แบบตนแล้วเงินก็จะมากขึ้นในสักวันด้านชาวเน็ตต่างก็ทึ่งกับความมุ่งมั่นการเก็บเงินของเขาอย่างไรก็ตามบางคนอดไม่ได้ที่จะเห็นใจพนักงานธนาคารที่ต้องใช้เวลาไม่น้อยกับการนับเงินจำนวนมากขนาดนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ